อีเวนต์นี้เราจะพามาล่าวาฬ Moby กัน ที่ว่ากันว่าเปอร์เซ็นต์การเจอระหว่างอพยพของวาฬเนี่ยแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ภารกิจครั้งนี้เราจะทำสำเร็จไหม ก่อนจะไปดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะคะ แล้วไปลุยกันเลยค่ะ เมื่อคุณอยากมีของไอเทมในเกมเยอะๆ แต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มทั้งวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหม นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะมีนี่ UgPhone แอปพลิเคชันขั้นเทพ ระบบคลาวด์ที่สามารถช่วยให้เราฟาร์มไอเทมในเกมที่เราต้องการได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นแบบแนวไหน รวมไปถึงเกมนอกแพลตฟอร์ม Roblox อีกทั้งยังหมดปัญหาที่ต้องมานั่งจ้องจอ หรือรอจนเครื่องร้อน แถมยังกินค่าไฟอีก UgPhone ช่วยได้เยอะมาก และราคาเริ่มต้นแค่ สิบ บาทเท่านั้น พิเศษลดได้อีก ยี่สิบ บาท ถ้าใส่โค้ด ยู จี สี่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  แพ็กเกจดีไปจนถึงระดับพรีเมียม สนใจโหลดลิงก์ใต้คลิปได้เลย สวัสดีทุกคนนะคะ พบเจอกันในวันที่อัปเดตผ่านไปแล้วหลายชั่วโมง เราก็ได้พบว่ามีอีเวนต์วาฬใหม่เข้ามานะคะ ที่มีฟังก์ชันคล้ายกับอีเวนต์ของวาฬออก้านั่นเอง อันนี้เขาจะสุ่มเกิดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากการสแปมใช้โทเทมฝนและลม ใครไม่มีโทเทมลมก็ใช้ smoke ก็ได้นะคะ ไหนอะ นี่ไง Whale Migration ตอนนี้เราก็ขับเรือวนหาอยู่นานเลยทุกคน จุดที่เรามาเจอเขาเนี่ย จะเจออยู่เส้นเกาะโบราณนะคะ เห็นอยู่สองตัวนะเนี่ย อัปเดตจะมี secret ที่จะสุ่มเจอในอีเวนต์การอพยพของวาฬอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์จะเป็นตัวขาวๆอะค่ะทุกคนเขาจะอยู่ตรงกลางสองตัวนี้เลยชื่อ Moby แต่ตอนนี้เรายังไม่เจอ น้องวาฬน้ำเงินนะคะ จะชอบกินเหยื่อที่เป็นกุ้ง ที่เราตกไม่ติดสักทีเรายังไม่ได้ใส่เหยื่อหรือเปล่า จริงด้วย โอเค มันเป็นที่เหยื่อนะคะ ที่เห็นว่าติดลบ หกสิบห้า เนี่ย เป็นเพราะ enchant นะ ปกติเลยเขาจะติดลบที่ เก้าสิบ ตอนนี้เรามาถึงจุดจบแล้วเอ้ย ได้ตอนเข้าวงพอดี ได้แล้ว เหมือนว่า wave หนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ที่ สิบห้า นาทีนะคะ แต่การเกิดเนี่ยเขาสแปมโทเทมเกิดเนี่ยง่ายหน่อย เช็คราคาแล้วติด Mutation Prism อยู่ที่ สองแสน กว่าๆทุกคน ตัว Blue Whale นะ เราจะไปหา Moby กัน คือที่เราจะหา Moby เพราะว่ามันมี quest ที่จะต้องเอา Moby ไปคุยกับ เอ็น พี ซี แล้วแลกเอาหินใหม่มาที่ชื่อว่า Song of the Deep มานั่นเองทุกคน มันจะเป็น Enchant ใหม่ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเรือดีกว่าเพื่อเพิ่มประสิทธิโชค รอบนี้เราได้ตัวมาอีกหนึ่ง และอีกตัวหลุดไปแล้วนะทุกคน จริงๆ คลิปนี้เนี่ยเรากะว่าจะมาหาโมบี้แล้วก็ Enchant Bed ให้ทุกคนดูนะคะ ดูจากเปอร์เซ็นต์การหาเจอเขาแล้วก็การตกอะแค่ตัวปกติยังตกยากอะคนไม่มีดวงเนี่ย จะเล่นแบบว่าไม่เติม boost เซิร์ฟเวอร์เลยนะทุกคน แล้วแค่อยากแค่อยากรู้ว่ามันโอกาสออกยากกว่ามากๆหรือเปล่า คือมันต้องใช่แน่ๆ คือมันต้องออกยากกว่าแน่ๆอยู่แล้วใช่ไหม ตอนนี้กำลังนั่งคิดอยู่ว่าการที่เรามาหาโบบี้ตอนตีสามตีสี่เนี่ยมันใช่หรือเปล่า เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปนอนสักตื่นแล้วก็ค่อยตั้งจิตอธิษฐานแล้วมาหาต่อนะทุกคน โอเคตอนนี้เช้าแล้ว เรามาหากันต่อ รอบนี้รู้สึกว่าขับเรือมาไกลกว่าเดิมเลยอะ นั่นอะไร เอ้ย รอบนี้มีสามหางแล้วนะเนี่ย ทุกคนดูดิ หางตรงกลางโคตรใหญ่เลย ชัดเลย โมบี้ นี่แหละทุกคน ดูดิทุกคนดูในน้ำ หนูไปอยู่ที่ไหนมาลูก เห็นใต้น้ำไหมทุกคนน้องตัวใหญ่มาก อุ้ยตกติดตัวนี้ ไม่เอา จะเอาโมบี้ เอาโมบี้ หรือว่าจริงๆแล้วเซิร์ฟเวอร์นะคะ สร้างโมบี้มาเพื่อประกอบฉากเราเฉยๆค่ะ จนวินาทีสุดท้ายเราก็ไม่ได้ใจเธอ secret ตัวนี้ เราไปรู้มาว่าน้องชอบกินเหยื่อปลาหมึกนะคะ squid เออ เอาอีกสักตั้งก็ได้ กว่าเราจะมาเจอกันได้แต่ละรอบมันใช้เวลานานเหลือเกิน เซิร์ฟเวอร์นี้นะคะ มีคนมาตกเป็นเพื่อนเราให้เราไม่เหงาได้อยู่นะเนี่ย ไม่เอาปลาหมึก ตอนนี้ปลาหมึกรักเรามันเก่าแล้ว แต่ปลาหมึกไปติดเบ็ดทุกคนเลยอะ และแล้วตอนนี้เราก็มาถึงจุดจบจุดสิ้นสุดของการอพยพวาฬรอบที่ infinity สามพัน ล้าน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 รอบ บทสรุปจากการที่เราตกมาทั้งหมดในคลิปนี้มีแค่วาฬสีน้ำเงินนะคะ Blue Whale ส่วนโมบี้ยังเอามาไม่ได้ ตอนนี้ยังมัดใจเขาไม่ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลงคลิปก่อนแล้วก็กลับไปหามาให้ได้ เอาเป็นว่าทุกคนอย่าลืมอาบน้ำข้าวและพักผ่อนให้เพียงพอ ปิดไฟปิดพัดลมก่อนออกจากห้อง แล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า